ผู้ใหญ่ใจดีใจบุญนะครับขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ วันนี้มาป้อนออเดอร์ผลไม้ของคุณป้าอีทนะคะ คุณป้าอีทจ๋า
นะครับ
ขอให้คุณป้าอีทมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยความสุขร่ำรวยเงินทองนะคะ บุญรักษาเทวดาคุ้มครองค่ะ เช้าๆนะคะ เติมพลังสองสาวมารอกันแล้วนะคะสองสาว พี่บุญมีเสียงหวานๆสวัสดีค่ะ คุณป้าอีทก่อนอุ้ยเสียงหวานไหมคะ <laughs> โอ้ สองเสียงสามเสียงเลยนะคะ น้องเหมย เหมยจ้าก่อนเร็ว สวัสดีค่ะ คุณป้าอีทก่อนสวัสดีค่ะ <laughs> เสียงหวานด้วยเสียงหวาน ขอให้คุณป้าอีทและคุณลุงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะร่ำรวยความสุขร่ำรวยเงินทองค่ะ บุญรักษาเทวดาคุ้มครองนะคะ คุณป้าอีทจ๋ากราบขอบพระคุณนะคะ ให้ดูน้องเหมย พี่บุญมีก็เริ่มกินช้าแล้วนะคะ คุณป้าอีทจ๋าดู รับหรือเปล่าเนาะนี่ <laughs> ตาหวาน ตาหวานเลย โอ้ยฟินมากๆเลยค่ะนะคะสองสาว ตัวโตจะเท่าพี่บุญมีแล้วนะคะเหลืออีกนิดนึงนะคะ เติมความหวานช่วงเช้านะคะ นี่ได้ทานกันแล้วนะคะ คุณป้าอีจากราบขอบพระคุณค่ะ เติมพลังมื้อเช้าค่ะ มีอ้อยนะคะ มีขนุน มีกล้วย มีสับปะรดค่ะนะคะ อร่อยไหมลูก อร่อยไหม <laughs> ไปดูเหมยเหมยใกล้ๆกันค่ะ อร่อยไหมคะอุ้ยอร่อยจังเลย นิ่งนะคะ เวลาได้ทานนะคะสองสาว ดูพี่บุญมี <laughs> ค่อยๆกินพี่บุญมี กินคำใหญ่นะคะ พี่บุญมีดูค่ะค้างแล้วค่ะ ฟินมากเลย ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะกราบขอบพระคุณคุณป้าอีทและคุณลุงค่ะ ขอบคุณค่ะ